สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายมีดแคมนะครับ ตัวนี้เป็นใบสิบสองนิ้วนะครับ ด้ามจะเป็นไม้พยุงนะครับ งานตีร้อนจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมัน เล่มที่หนึ่งนะครับ ใบสิบสองนิ้วใบกว้างสุด สองจุดสาม นะครับ สันเจ็ดมิล ด้ามอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ เล่มที่หนึ่งจะเป็นพยุงลายนะครับ เล่มที่สองนะครับ ใบสิบสองนิ้วสันเจ็ดมิลนะครับ ใบกว้างสุด สองจุดสาม นะครับ ด้ามเป็นพยุงดำตัดทองนะครับ เปิดขายเล่มละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รวมส่งนะครับ สนใจเล่มไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ